วันนี้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับเพิ่งทำไอ้เซ็ตจักรยานไฟฟ้านะครับ เอาโซ่เดิมออกแล้วก็มอเตอร์ติดตั้งแล้วก็มาลองทดสอบเลยว่าแรงหรือไม่ สเตอร์ข้างหลังตอนนี้ใช้เบอร์ 16 นะครับ เบอร์ 16 มาดูความเร็วกันว่าจะได้ประมาณไหน ขับรถเล่นสักหนึ่งรอบนะครับ ชมบรรยากาศยามเย็นจังหวัดตาก กล้องผมมีตัวเดียวครับ ก็คือจะถ่ายมุมแค่ถนนนะครับ แล้วก็พูดคุยแค่นั้นสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ไปครับ ตอนนี้ผมใส่แมสนะครับ เสียงอาจจะ แปลกๆหน่อยนะครับ ที่ลองนี่ก็คือกับจักรยาน 24 นิ้วนะครับ จักรยานแม่บ้าน ครับ เป็นมอเตอร์เป็นชุดแปลงจักรยานไฟฟ้า DIY ครับ เป็นมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์นะครับ ตอนนี้ความเร็วก็ยังไม่สูงนะครับ ตอนนี้ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมใส่ความเร็วไว้ ในส่วนนี้ก็เป็นสกูตเตอร์ ของผมที่ทำไว้ครับข้างหน้านี้แฟนผมกับลูกสาวอยู่ขับคันนั้น นะครับคันนั้นจะเป็น คันนั้นคือ เป็นแบตตอนนี้แบตมัน 40 โวลต์นะครับ เป็น 36 แล้วเพิ่มไปอีกประมาณ 4 โวลต์เป็น 40 โวลต์ ครับคันนั้น เท่าที่กินนะครับวัตต์มอเตอร์ตัวนี้ไอ้คันหน้านี่จะกินประมาณเกือบ700 วัตต์ ก็คือ เห็นล้อเล็กๆนั้นมอเตอร์เทียบเท่า1แรงม้าครับ1แรงม้าส่วนจักรยานของผมคันนี้ ที่ผมนั่งนี่ก็คือเสร็จ1/4แรงม้านะครับ1/4ใช่250 วัตต์ แต่เห็น210 วัตต์แต่ความแรงก็ ผมว่าใช้ได้นะครับดีกว่าไอ้สกูตเตอร์คันที่ผมได้ลองซะอีกนะครับ สกูตเตอร์คันนั้นนะ สกูตเตอร์ที่สายพานนะครับมันจะได้ความเร็วอยู่78นะ 17 18แต่ผมจะเร่งแซงเพราะมันเร็วได้อีก เอาสุดๆเลยแล้วกัน เห็นไหมนี่250วัตต์นะครับสกูตเตอร์มัน300วัตต์แต่ความเร็วช้ากว่านี้เพราะว่ามันทดมาเพื่อเผื่อน้ำหนักประมาณ110กิโลครับ มันเลยความเร็วได้แค่นั้นครับความจริงถ้าเรามีสเตอร์หน้านะครับไอตัวมูเล่หน้า เพิ่มฟันอีกผมว่ามันแรงได้อีก ไอสกูตเตอร์ไฟฟ้า ไอรุ่นนั้นนะรุ่นยอดฮิตกันที่ผมทดลองไปนะครับ ความเร็วก็ตามนี้ครับผมน่าจะอัดสุดตลอดเพราะว่ายังไงก็ <laughs> ตามคันหน้าไม่ทันอยู่แล้ว ครับ ชุด แปลงจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับผมสั่งมาจะมีคลิป unbox ครับ นั่นแหละชุดนั้นเลย ราคาที่สั่งมาก็คือ ราคาเท่าไหร่วะ 1,070 บาทครับ1,000กับอีก70 บาทนะครับส่งจากต่างประเทศ ผมว่าใช้ได้เลยครับใช้จริงแล้วก็แบตที่ผมใช้ทดลอง ที่ใส่นี่คือ แบตลูกเดียวกับที่ผมทดสอบระยะทางกับสกูตเตอร์ครับถ้าคลิป ตัดแล้วก็คงอยู่ในช่องนะครับตอนนี้ยังน่าจะยังตัดไม่เสร็จเพราะผมเอาไปทดลอง ดูแล้วครับว่าแบตกับสกูตเตอร์ รุ่นสายพานนั้นพอหมด มันได้ระยะทางเท่าไหร่ผมขอแซงแฟนผมไปก่อน ขอแซงหน่อย ขอแซงหน่อยเต็มที่แล้ว <laughs> เย้ <laughs> ต้องขอครับเพราะว่าแซงเองไม่ได้ ก็คือไอ้ตัวนั้นนะครับผมได้ลองทดสอบ แบตลิเธียม24โวลต์6แอมป์ไปเรียบร้อยแล้วครับได้ระยะทางก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับส่วน นั่นแหละแบตลูกนั้นผมก็เอามาใช้กับคันนี้ ลูกเล็กๆครับน้ำหนักประมาณ 1.6 กิโลนะ ถ้าเทียบกับแบตน้ำแบตแห้งก็น่าจะ แบตมอเตอร์ไซค์2ลูกก็น่าระยะวิ่งได้ไม่เท่ากับแบตลูกนี้ลูกเดียวนะครับ ไม่ใช่ 1.6 สิ 1.2 กิโล <laughs> ประมาณนั้นครับ นี่มีความเร็วขึ้น22ด้วยนะครับโอ้โหแบบ ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับ แต่ผมพยายามจะแปลงปั่นไปด้วยใช้ไฟฟ้าไปด้วยก็มันก็ มีอะไรติดขัดนิดหน่อยเดี๋ยววันไหนทำใกล้ทำได้จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้คือจักรยานไฟฟ้าเพียว คือแปลงง่ายมากเลยครับชุดเซตนี้ถ้า คุณสนใจลองไปซื้อใน Lazada ใน Shopee ก็จะมีเซตอยู่ ประมาณไม่เกิน 2,000 นะ ไม่เกิน 2,000 ครับ ก็คือถ้าเอาจริงๆอ่ะแปลงง่ายมากเอาโซ่เก่าออก แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่โซ่จบเลยถ้าไม่แปลงปั่นไปด้วยใช้ไปด้วยแทบไม่ต้องถอดล้อออกมาเลยครับ คือยัดมอเตอร์ไปได้เลยก็ต่อแบตคันเร่ง จบเลยครับก็คือขับได้นะ เนี่ยกำลังก็ประมาณเนี่ยความเร็ว21ถือว่าโอเคเลยครับกับล้อจักรยาน24 นิ้วนะครับแต่นั่งคนเดียวผมหนัก62 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมรอแฟนผมกัน เอาซะช้าเสียว จะเข้านี้ไหมเนี่ย โอเคครับเข้าครับเปิดไฟเลี้ยวแล้ว มุมเดิมแล้วกับการที่ผมทำคลิปตอนนั้นแต่ว่าตอนใช้สกูตเตอร์อีกรุ่นหนึ่งผมตามคันนี้ มันช้ากว่าจักรยานคันนี้นะ แต่จักรยานคันนี้ผมว่าขับสนุกมากครับกับมอเตอร์เซ็ตเนี่ย ถ้าเอามาให้แม่บ้านไปซื้อกับข้าวผมว่าเหมาะมากครับ มากๆ แสงแล้วนะโอ้16เองเหรอ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นไมค์รถคันนู้นครับ10ประมาณ16 17นะ แฟนผมไม่กล้าเร่งหรอกครับ ขับแต่ช้า ผมเลย21ผมเลยแซงสบาย <laughs> นี่แหละครับความเร็วเต็มที่แต่ว่าผมว่าแรงมันยังเหลือนะครับถ้าใครไม่เผื่อน้ำหนักไม่เยอะไม่เผื่อขึ้นเนินสูงๆนะครับผมว่าถ้าจะเอาสปรินท์ แค่ทางเรียบนะครับผมว่าลดสเตอร์ลงไปสัก14ฟัน อาจจะได้ขึ้นมาเกือบ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวแต่ขึ้นเนินก็น่าจะ drop ลงไป เยอะพอสมควรนี้เนิน25 องศานะครับอันขึ้นด้วยความเร็ว14ได้นะครับ14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนั้น วันนี้ไม่ค่อยมีคนวิ่งเท่าไหร่ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะพูดตามความรู้สึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครเบื่อก็ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อนุญาตให้ กอสคริปต์แต่ก็ไม่มีอะไรครับผมวันนี้ก็แค่มาขับรถ หนีครับหนีตอนนี้หนี <laughs> หนีไอ้รถแฟนผมก่อน โอ้ผมว่าผมถอดแมสดีกว่า เพราะไม่น่าจะมีใครอยู่ใกล้เราแล้วครับ จะได้พูด จะได้พูดถนัดหน่อยนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ขึ้น23เป็นไปได้ <laughs> อย่าดูถูกกำลัง250 วัตต์นะครับโอ้ ใช้ได้เลยจิ๊ดจ๊าดใช้ได้นะครับแรงต้นดีมาก บอกเลยว่าแรงต้นดี ผมเคยจะซื้อนานแล้วนะครับแต่ว่า ผมกลัวว่ามันไม่มีแรงออกตัวครับแต่ว่าที่ไหนได้พอได้มาปุ๊บ ใส่ ล้อ24 นิ้วเลย ก็คือ เฮ้ยเป็นแรงจริงครับเดี๋ยวผมจะลองจอดนะครับแล้วก็1 ถึง 100% ครับว่ามันจะใช้ เวลาประมาณกี่วินะครับ เตรียมดูนะครับ จอดให้สนิทก่อน 0นะครับเดี๋ยวจะนับ 3 2 1ครับผมไปเร่งสุดเลยครับเร่งสุดไว้เลย12ละ16 17 19โดนอะไร20 20สุดแล้วนะครับสุดละได้เท่านี้ครับดูนับดูครับกี่วิผมว่าไม่เกิน6วิ6วิ1ถึง 100% ในเวลา6วินะครับถือว่าใช้ได้ครับจิ๊ดจ๊าดใช้ได้ โห <laughs> นั่นไง <laughs> เรียบร้อย21ก็ไม่รอดคันนู้น <laughs> เปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อย เห็นหน้ากันสักนิดนะครับโอ้โห <laughs> อากาศดีมากครับผมชอบ มาขับรอบหนองแถว จังหวัดตากนะครับ ก็เอารถมาทดสอบ ทำรถเสร็จรถลูกค้ารถตัวเองเอามาทดสอบที่นี่หมด ขับชิวๆเลยครับระยะทางก็ เรียบตลอดเวลา คือ ไว้เทศทางเรียบครับตรงนี้เหมาะมาก ครับผมพอละเขินไปดูข้างหน้าดีกว่า รอบหนองนี่ระยะทางก็ประมาณ4กิโล 4กิโลนะครับแต่ว่าไม่รวมแวะเข้าไปเกาะกลางเมื่อกี้ที่เขาเลี้ยวเข้าไป ก็จะ4กิโลครับถ้าเข้าไปก็เพิ่มอีกประมาณเกือบ1กิโล ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็ขับชิวๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวอีก ประมาณ1กิโลก็น่าจะถึงบ้านแล้ว <laughs> ครบรอบ วันนี้กะจะมาดูอะไรนะจักรยานนะครับกะจะมาแซงจักรยานแม่บ้านที่เขาปั่นออกกำลังกายรอบหนองครับวันนี้ ไม่เจอสักคันหรือผมมาเย็นเกินไปก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะแซงพวกที่ใช้จักรยานแบบสปรินท์ไม่ได้ครับเพราะผมสกูตเตอร์ของผมยังเกือบโดนแซงครับ แต่ว่าแค่เกือบนะแต่ถ้าขับตลอดเดี๋ยวเขาก็หมดแรงเอง <laughs> แต่คันนี้21กิโลเมตรผมว่ามันแซงได้ไม่ง่ายไม่ยากไม่ยาก <laughs> เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเอาแบตลูกไหนมาทดลองครับลูกเล็กนิดเดียว <laughs> แต่วิ่งได้เนี่ยอย่างที่เห็นตอนนี้4กิโลละ 4.2 กิโล แล้วผมทดสอบหน้าบ้านไป ให้แฟนผมขับหน้าบ้านไปก็ประมาณเกือบ1กิโลแล้วนะ ผมเริ่มคิดเรื่องแบตหมดไปเลย <laughs> ขับเพลินได้เข็นนะครับเพราะผมไม่ได้ ต่อโซ่เข้ากับ อันนี้นะครับไม่มีโซ่นะครับปั่นไม่ได้นะครับเข็นอย่างเดียวถ้าแบตหมด ผมก็กลัวเหมือนกันไม่มีอะไรบอกระดับแบตเลยแล้วเป็นแบตลิเธียม เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับไม่รู้ด้วยว่าจะหมดเมื่อไหร่เพราะลิเธียมฟอสเฟตคือหมดก็หมดเลย <laughs> มันจะไม่บอกอาการก่อน จะไม่มีเตือนความเร็วก็จะไม่ลดลงด้วย ถึงลดก็ลดน้อยมากจนเราจับไม่ได้ถ้าเป็นไอออนหรือแบต น้ำหรือแบตตะกั่วเนี่ยอันนี้ชัดเจนมากครับ เวลาแบตจะหมดนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตก็หมดแล้วหมดเลย <laughs> ต่อให้มีที่บอกเปอร์เซ็นต์แบตครับมันอาจจะลดประมาณ100ลดมา90 90ปุ๊บศูนย์ทันที <laughs> เป็นอย่างนั้นไปครับสำหรับลิเธียมฟอสเฟตแต่เรื่องความแรงครับแรงเขาไม่ตกจริงๆถ้าจะเอาแรงนะครับแบตชนิดนี้โอเคเลยแต่ถ้าจะเอา ชัวร์เอาเป๊ะเอารู้ว่าแบตจะหมดเมื่อไหร่อันนี้ไม่แนะนำครับสำหรับแบตชนิดนี้นะ คือ หมดคือหมดไม่บอกครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครจะ ซื้อไปใช้นะครับ ฮัลโหล ทำไม <laughs> โอ้ บิดมานานๆก็เมื่อยมือเหมือนกัน โอเค ตอนนี้ถึงซอยหน้าบ้านแล้วครับ ขอเลี้ยวหน่อย อารมณ์ก็เหมือนปั่นจักรยาน แต่ว่าเร็วกว่าปั่น เยอะเลย เพราะปั่นน่าจะความเร็วได้แค่ 16 ที่ผมเคยปั่นนะ ความเร็วจะอยู่ที่ 16 ได้แค่นั้นก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวละ พอเราใช้มอเตอร์ก็ได้ 21 21 แทบจะยืนพื้นเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็จะถึงบ้านผมนะครับ แล้วก็จะจบคลิปแล้ว จะจบคลิปทดสอบแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ทดสอบแล้วครับ คลิป vlog ในการขับสกูตเตอร์ จักรยานไฟฟ้าครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก คันแรกของผมด้วยที่ทำ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะ นี่บ้านผมมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เนินสักหน่อย test เนินให้ดูครับ เนินข้างหน้าประมาณ 25 องศา ให้มอเตอร์ไซค์เขาแซงก่อน test เนินครับ 25 องศา ดูความเร็วที่ตกลงนะครับ นี่ขึ้นเนินละ เป็นไงครับ แรงนะครับ แรง อย่าดูถูกไป <laughs> อย่าดูถูก 250 วัตต์ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคครับ สิ้นสุดเนินแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววนวงเวียนกลับบ้านครับ จบคลิป โอเคนะครับ <laughs> เอ้ย ผมไม่มีไฟเลี้ยว เสียวรถเขาจริงๆเลย ไปกลับบ้านดีกว่า ขึ้นเนินอีกรอบนะครับ ตอนกลับบ้าน เดี๋ยวเนินที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลอง อัดความเร็ว อัด 100% ลงเนินครับ ดูที่มันจะได้ความเร็วเพิ่มเท่าไหร่ แบบ นะ ดูนะครับ ดูนะครับ ลงแล้วนะ ตอนนี้กำลังลง เสียงมอเตอร์เงียบไปแล้วครับ คือตอนนี้มอเตอร์คือปั่นไม่ทันแล้วครับ เพราะว่า ล้อเร็วกว่ารอบมอเตอร์ที่ทำได้นะครับ เงียบไปละ 26 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับในการ ขับจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็จะเข้าบ้านแล้ว
ไม่ไปด้วยว่า เกิดลูกที่เป็นอะไรขึ้นมา มึงก็ซื้อของไปให้เขาเฉยๆ
จบนะครับสำหรับ Vlog ในการขับ จักรยานไฟฟ้านะครับมาดูว่าที่แบตที่ขับไป ได้ระยะทางเท่าไหร่เนี่ย 5.8 กิโลนะครับ5.8 กิโลนี้นะ ใช้แบตลูกไหนก็ดูเนี่ยผม ติดแบบบ้านๆอย่างนี้เลย เคเบิลไทรัดทุกอย่างทั้งกล่องทั้งแบตนี่แบตนะครับ คือเป็นแบต ลิเธียมฟอสเฟต เดี๋ยว ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ24 โวลต์ 6 แอมป์กับลูกเดิมลูกเดียวกับที่ทดสอบสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปนะครับว่า ทดสอบระยะทางไปนะครับ เดี๋ยวตามไปดูได้ใน ช่อง ATI Channel ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมน่าจะตัดต่อเสร็จเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเอาลงไว้นะครับคลิปนี้อาจจะลงก่อน โอเคประมาณนี้ครับนี่มอเตอร์250วัตต์24 โวลต์นะครับ250วัตต์ อัตราทดคือ 3,000 รอบครับ อัตราทดคือ 1 ต่อ 9.78 นะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ